สวัสดีค่ะค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องเดซี่น้อยเบิกบานนะคะ วันนี้เดซี่จะจะมารีวิวลิปจากจากที่ที่เดซี่นะคะ ไปซื้อมาจากหาด EVEANDBOY ค่ะที่ที่สามย่านมิตรทาวน์ชั้นสามค่ะ ค่ะมีมีเครื่องสำอางเยอะแยะเลยนะคะ เรามาแกะกันเลยค่ะ
มีดค่ะมีดกรรไกรกรรไกร
กันไกลกันไกลกันไกล โอ้ มันแกะยังไง
อืมอันนี้แกะให้ตัดให้ตัดให้เอากรรไกรไหม
แป๊บนึงนะคะพอดีเดซี่แกะไม่ออก
เดี๋ยวที่แกะไม่เป็น
ใช่ค่ะเดซี่แกะไม่เป็นเลย จริงๆนะ ฟงฉีฟ้าเฉิน นี่นะคะ อันนี้คือตอนเวอร์ชั่นแก่แล้ว
ขับยังไงวะ โอ้โห เออ ขับยังไงวะแล้ว
นี่ นี่นะคะฮะอุ้ย เดซี่ก็เพิ่งนี่ ตัวเล็กมาก
หลับ
มันไม่ใช่เป็นสีชมพูอะ
เดี๋ยวมันค่อยๆออกทาให้ให้เดี๋ยวเลยมุมปากสิอย่าให้เลยขอบปาก เดี๋ยวสีเปลี่ยนเองค่ะมันเป็นลิปมันเดี๋ยวเปลี่ยนสี โอเค
เดี๋ยวเราดูว่ามันจะเปลี่ยนสีไหม นะคะ อันนี้เป็น อันนี้จะอยู่ต้นๆเลยเฮ้ยแล้วก็มี palette เครื่องสำอางเยอะมาก มีดินสอเขียนเขียนหน้าด้วย เป็นเหมือนกับเป็นเป็นเป็นดินสอสีเขียนหน้า
ก็สวยดีนะ
มันไม่ออกอ่ะ มันมากลืนกับสีปากไปเลยอ่ะ
แต่ก็ก็ลิปมันไง ลิปมัน
เดี๋ยวมันสีมันจะค่อยๆออกจริงนะ จริงนะเธอ สีมันจะค่อยๆออก เดี๋ยวเดซี่จะรอ สีฟ้าสีสีฟ้า สีมันกลืนกับปาก ไปเลย ทุกคนขอจบแต่แต่แต่การเพียงรีวิวเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ